ไปขาดได้ขาดไปแล้วไป
สบายดีครับ เข้าสู่ตลาดนัดแกอำเภอเมืองเลยครับวัดเสาร์ที่ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ตอนนี้พี่น้องเวียดกำลังจองงัวอยู่ครับ พ่อพันธุ์เอาเจ้าบาทอ่านี่
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดได้จักปีแล้ว
โอ้โหกันพอบ้านสามสี่ปี
อืม ผสมได้หรือบ่
ได้ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
มาแล้วครับผมบอกไหนเงินว่างามเดียว
พี่น้องเวียดให้เพิ่นเท่าไหร่เสีย
บอวันไหนตัวพูดครับ
โอ้ อนาคต พ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ เอาต่อรองได้คือเก่า
ได้ครับ
ให้มักน้ำฝากเบอร์
ศูนย์หกห้าครับ
ว่า
หกสามสี่ สองแปดห้าสี่ครับ
มันมันครับขอบคุณครับ ลูกสาว บดบด ลูกผู้ขึ้นรอยแม่ลูก
แม่ค่ะลูกสาวตัวน้อย
อืม แม่ แม่ท้องว่างอยู่เนาะเปิดไว้เท่าไหรลูกสาว
เปิดไว้สามหมื่นสามพันบาท
สามหมื่นสามพันบาทโบดทั้งลูกแม่ทั้งลูก สูงร้อยสี่ไปหน่อยร้อยสามสิบห้าบวกขึ้นแล้วล่ะ
เอาพ่อแมวครับพ่อแมวแม่บุญมาบ้านหนองบัวสามารถ เอาซื้อหัวได้ละไปนอครับเอาดูนี่
บดครับ
อาพ่อเสียนอยู่กับแม่การเด้อได้บ่ได้ อ่าได้บ่ได้กับมาหาพ่อเสียนอยู่กับแม่การครับ อ่าพ่อพ่อเสียนถ่ายอยู่กับแม่การเด้อ อ่าพ่อเสียนได้แล้วครับพ่อเสียนเอาได้แล้ว
ยาวดีอยู่ ข่าวยาวดี สามชิ้นตัวเล็กกูรู้หัน
สามสิบสาม
ต่อรองได้อีกมาจากไสลูกสาว
มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
เอาฝากเบอร์โทษนะลูก
ศูนย์เก้าสามค่ะห้าสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหกค่ะ
บ้า ห้อยหยัง
ไปอันค่ะ
อ้าวมันมาได้ลูกเด้อ ไปครับบดบดครับไผ่บางน้ำงามอยู่ยาวดีอยู่ เนี่ยมัน เอาเท่าไหร่พอลูกหนึ่ง เอาเท่าไหร่นี่ ขายสองหมื่นซื้อเนี่ย โอ้สองหมื่นซื้อเนี่ยไหมเนาะ นี่แหละครับ
ครับ
สองหมื่นซื้อ
เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายง้อในห่างเพชรบุรีนะครับเอามึงบินบนใบเจ้าของเด้อ
เออสองหมื่นซื้อ
ทะเบียน
ดูกันจักบาทเนาะ
อ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า
เพิ่นไปเสียไปส่งแล้ว เพิ่นขายแล้วสองหมื่น
ขายง้อในห่างรถทะเบียนนี้ขับได้ยินประกาศแล้วก็ เอาเห็นสัญญาซื้อขายเอา
เขาได้อ่านนี่
ขาดวายันอยู่ตัวเดียวเลยครับ
เศร้าสาม
อ่าพอท่านเอาไปขึ้นรถนะ
เพราะ
อ่าพ่อค้าที่ขายง้อห่าง
เพราะอะไร
นะอ่าเขาเสียคุยนะครับรถสิบล้อคันสีฟ้าน่ะ เอารถสัญญาซื้อขายน้ำ
ประกันทองเลยบ่
เอาน้ำมันในเอ็มบีครับ
โกโจ
ประกันแล้วว่าท่อง
แล้วการเจ้าของรถ
โกโก้ประกันน้องครับผม
อ่าทะเบียนไม้ไม่หอยหีบ อ่าสองห้าศูนย์สามร้อยเอ็ด
สูงร้อยสี่สิบเป็น
อ่ารถอ่าที่ครับสีชมพูครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
อ่าบอยไม่หอยหีบ
เออเอา ฝากเบอร์โทรเพิ่นลูก
สองห้าศูนย์สามร้อยเอ็ด
ไอ ศูนย์เก้าสี่ครับ
รถที่ครับสีชมพู
ว่า
สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดครับผม
ครับได้ยินประกาศแล้วก็ไปขึ้นรถจะเข้าเลยนะ
อ้าวมันมาเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ฮัลโหลครับ อักษรเฮดสีแดงครับงัวแม่ อักษรเฮดสีแดงในในห่างผู้ใดเป็นคนซื้อนอครับ อักษรเฮดสีแดงครับงัวแม่ครับงัวแม่
พอลุงสวัสดีครับ
เอาในห่างผู้ใดเป็นคนซื้อครับแจ้งทางของแม่การเนี่ย
แม่สาว เอาจักบาทพอลุง
อาจจะสองหมื่นห้าพันสามร้อย
อักษรเฮดสีแดง
สองหมื่นห้าพันสามร้อย
เอางัวแม่ เอางัวแม่
หนาหนา
อาจจะเป็นสีดำ
สูงร้อยเท่าไรพอลุง
ร้อยสี่เหรอ
อืม
เอาเฮดสีแดงครับเฮดสีแดง
ต่อรองได้
ก็ลองได้
ฝากเบอร์โทรพอลุง
เอาในห่างผู้ใดเป็นคนซื้อครับเฮ
บ่มีเบอร์
มาจากไส
ดสีแดงงัวแม่อ้วนน่ะ
จากอำเภอเจตุ
อ๋อมันมันครับ เฮ้ เอา
ถึงว่าครับ
เอางัวแม่สาวครับราคาหมื่นสามพัน
ครับ ใช่นี่
เท่าไหร่นี่
สองหมื่นแปดแม่ลูกกินนมให้เพิ่งพอ
อ่าหมื่นสามพันกว่านะครับ
สองหมื่นแปด
ลูกแม่
เฮดสีแดง
ลูกกับลูกแม่
เอาผู้ใดน้อยเป็นคนซื้อมา
เขาซื้อห้าหมื่นไปนี่
สูงร้อยเท่าไหร่
สิบร้อยสี่สิบเจ็ดสี่แปดอยู่บ่ครับมันต้องแฮะ ติดต่อได้เลยคือภาพดีทำนี้
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
แปดพัน
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ที่เราครับอ่อนคือเราไปอ่อนสองขวดไปอ่อนอยากกินเบียร์
อืม
<laughs> ก็เลยว่ามีเรา
มันมาเมื่อไหร่ล่ะ
เพิ่นมาฮอดเจ้างัวมาขายตัว
อืม ใช้ตัวไหนอีก
ไว้ล่ะ
เอาฝากเบอร์
ศูนย์แปดห้า หกสามหกแปดเจ็ดเจ็ดสี่
ครับ
ติดต่ออาสมา
เอา
ครับ
เสียชัย มันมันครับ
อะไรลูก
เอาเท่าไรเอาเนี่ย
หมื่นหกพัน
เนี่ยลูกเนี่ย
ครับ สองหมื่นสาม
หมื่นหกพัน สวัสดีครับ อยู่ดีสบายป่ะพ่อลุง
อยู่ดีสบาย
ครับ มาขายงัวหรือมาซื้องัว
มาพาหลานมาซื้องัวสิล่ะครับ
ได้จักโตไป
บอกครับ
อ๋อ
เพราะว่าสีพ่อไว้แล้วละ
ครับผมพอกับ เอามาจะโคมมือนี่
ก็สองคุ้ม
ขายยังโทบเดียวเนี่ย ฝากเบอร์
ศูนย์แปด สามสามสามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สาม
แยกว่ากันแยก
โอ้ยแม่ก็ไม่พวก
โอ้แม่มาที่พวกเอาขาย
ถามด้าน
เออ โอ้ยังยังต่อเอาตอน
โอ้ยท่านนายกมาแล้ว ท่านนายกมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พญไทยพญไทยมีผู้สาวหรือตัวเนี่ย
ว่าได้เห็นหน้าโดนเนาะ เปิดยังหนุ่มคือเก่าเนาะ
โอ้ยเกิดนุ่มนุ่มที่เก่า เจ้าไปอยู่ไหนคือป่าไผ่ไทยไปโดนแต่
โอ้ยพุ่นเราไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่บ้าน
บ่ขึ้นฮอดเล่าบ่
มีงานเฮ็ดอยู่ก็เลยว่างก็เลยลงมา
เออเออเอาเอาไปอาไป พี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ มันมีสารลำบากแน่อยู่เพราะแต่ยางอะไรอยู่มากทางนี่ เอาเท่าไรอ่ะนี่ เอาเท่าไรนี่
สามพันห้า
แม่แม่
สามห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อย ลูกผัวกับลูกแม่ ลูกเมีย หมื่นสามพันห้าร้อย ครบดำแม่นบ่
แม่น
เอาเท่าไรอ่ะ
ผมนี่เอาสิบหกห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อย โอ้สีดำ หมื่นหกพันห้าร้อยอันนั้นหมื่นสามพันห้าร้อย ต่อรองได้เนาะอ่ะ
ค่ะ
มาจากไส
ละเอียดเท่านี้ล่ะ
เอาฝากเบอร์ให้เพิ่นเด้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สองศูนย์สี่สอง
สองศูนย์สี่สองเอามันหมาได้นะขอบคุณครับ เอา ไปมาครับเลือกเอาคมเลย สวัสดีครับคุณแม่ เอาเท่าไรแม่ลูกนี่
พุ่นพุ่นพุ่นเจ้าของแล้วไอ้
ที่ เสียเสียวัดขายหมดแล้วบ่ ยังเท่าไร เอาเท่าไรลูกนี่ เก้าแปด สองหมื่นแปดพันบาทลูกลูกแม่ ลูกผู้ แม่ผสมอีกไปลูก สูงร้อยสี่ไปน่ะสูงสี่ร้อยสามสิบบวก
อยากเข้าไว้ว่า
ครบนี่เอาเท่าไรลูกนี่
ผมนี่สามสิบสามครับลูกแม่
สามหมื่นสาม ลูกแม่ สีแดงดีอยู่ สีแดงองตรงเลยสามหมื่นสาม มุนดีละ ครบเนี่ย หมื่นแปดพันบาท ถู ตัวนั้นแม่นบ่เสียวัด โอ้เอามาครบได้เรียกเอาฝากเบอร์ละ
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามหก
ฝาก
เจ็ดสองสองสี่
อ่า เสียออดปทุมรัฐมันมันนะลูก สวัสดีครับ
ครับ
คือคุณนะ มาจากไส
มาจากอ่าร้อยเอ็ดครับ
เอ่ออาศัยงัว
นี่ครับ
แม่ลูกคือ
แม่ลูกกับแม่
ฮะนี่บ่
นี่ครับแม่ลูก
เจ้าบาท
สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกตัวนี้เด้
นี่เก้าหกครับเก้าพันหก
เข้าหก อืม คันแยกเอาเท่าไหร่บักเถิกนั่น
หมื่นสามครับ
หมื่นสามตัวแม่เด้
หมื่นสามครับ
อืมของ เอาฝากเบอร์เสียใจ
ศูนย์เก้าแปด
ก็
หนึ่งสามเก้า สามศูนย์เก้าแปด
มันมันขอบคุณครับ โอ้ขีดตมมันก็เลิกคักเถอะน้องมัน
สวัสดีครับ
เหลือจักตัว
เหลือสองตัวนี่นะครับ
เอาจักบาทตัวเนี้ย
ไก่เมื่อแล้วไก่เมื่อแล้ว เจ็ด
หมื่นเจ็ดตัวนั้นนี่
เจ็ดพันตัวนี้สองแปดห้าครับ
สองแปดห้า ใส่โซดาน้ำบ่
ว่าสี่จะเอาใช่เอง
เออ
แข็งกับโทษนะ
ตัวเมียทั้งสองตัวต่อรองได้
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่เมียเนี่ย
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ครับ
ร้อยสามสิบบวกก็แล้วละสามสิบห้าคนละขึ้น ตัวนี้ฮอดสามไปนี่ฮอดด้วยดอก
ตัวนี้ร้อยสามสิบครับ
เอาฝากเบอร์
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสาม
เอา
หนึ่งสี่ครับ
เอามันมัน
ครับผม
ไม่ขายแล้วบ่ลูก โอ้ อ้าวนี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัด
ขายงัว
หนองแกร้อยเอ็ดครับคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้สบายดี